ถือแล้วบ่
ถึงเลยเด้อ
สองตัวแล้ว
โอ้ทำไมเก่งจังเลย
ไม่โดน
ไม่โดน สามตัว
เอาตัวใหญ่ๆมันยังเสียได้
คือตัว
นี่ เอาเป้าใหญ่ๆ
ไม่ใช่เป้ายังไงบอก
พ่อใหญ่สิบ่หนักกว่าครับ
มันสิบ่ลงสิ
มันสิหนัก
อ๋อ
ตัวน้อยๆจะกิ้งวับเลยบ่
อืม
โอ้
ถึกตาเจ้าของแท้
ตัวใหญ่มันจะอึ่งเนาะก้อนใหญ่
หนัก
ต้องเอาก้อนเบาๆ
ลองเบิ่งก็ได้ก้อนใหญ่ปะ
นั่นดิ
ลงอยู่บ่
ไม่
บ่ลง
ไม่ลงก็อย่าไปยิงมันจะเสียลูก อ้ายมาละตัว
นั่นไง
อ้าว ว้าว
ได้เจ็ดตัวแล้ว
ว้าว อู้เกือบถึงตา
โอ้ย กระเด็นไปไหนละ
อืม
โอ
แต่พอมันอยากยิงอย่างแหละ
้คิวเว้ย
เอ้า
อื้อหือ ว้าวสงสัยจะได้ตุ๊กตาหำแล้วแหละ อุ้ยเวน อันนั้นนี่อะไร ตุ๊กตาหำ ไม่ใช่ได้ยังเนี่ย อื้อหือ ยายสิเหนียวก่อนแล้วเดี๋ยวน้ำตาล
เอาแล้วก็กินบ่ได้นี่ มันคือเก่าอยู่
โอ้โหหมุนอยู่
ยายตุ๊กตาเขาเจ้าสิเรียนมาจับหน่อยเจ้าเลย
มาจับ
เอาคือยิ่งตกหลายลูก
จับ
ว้าว
มันเบิ่ง
จังนายกิน หัวไปหัวมา
ตก
มาเลือกตุ๊กตารอดีกว่านะ โอ้
สู
เขาสิบอกคุณแล้ววะ
กินยากเว้ย
ทิมแล้วบอกกันอันนี้
กินกินยาก
เห็นไหม สิเรียนหยัง
ว่าสิบ่กินอีกเนาะ
อืม
โอ้ยสีชมพูตัวเดียวนี่
อืม
เดี๋ยวพอดีเอากินมันเลย
ไอ้น้อย อืม ใส่จริงๆเลย มันก็ม่วนแล้วสู ยิงถือเว้ย ถ้ายิงบ่ถือดูบ่ม่วน
เพิ่นอยากลองว่ะ เพิ่นอยากลองอยู่ว่ะ
เออ เดี๋ยวมันสิบ่ได้ตุ๊กตาเดี๋ยวมันสิเสียดอก อืม ข้าวปุ้นแซ่บเนาะยายเนาะ จริงจริงๆแล้ว <coughs> ย่างอีกเดี๋ยวก็ไปเอาอีกจานหนึง แม่อยากยิงมึงบ่แม่ บ่คืออยากยิงวะ
นี่แบบยาย
ยิงไว้อยู่ เอายิงกัน
คุณนะคะ
เท่าไหร่ เท่าไหร่คะชุดละ20 3 ชุด50ค่ะ 3 ชุดหรือเอา6 ชุด เอาเท่าไหร่
ลูกนี้หนัก
<coughs>
ก็3 ชุด50 6 ชุด100
เอากันนี่เด้กะ โลค่าลูกตาตกจากลูกเขาก็ว่านี่เด้กี่ลูกแรกตุ๊กตากี่ได้ตัวจังซี่นะ
คนละ50เหรอ
เออที่ว่าอัน15ลูกแรกแบบใด20ลูกแรกได้ส่ำใดอันนี้300ลูก จังซี่นะ
ยิงสุดหลาย
ยิงตก 300ตัว
เออนี่ตก300ตัวนี่คือตัวตุ๊กตาเด้ เพราะว่าคือซื้อนี่ก็20 บาทได้8ลูก8ลูกนี่เฮายิงตุ๊กตานี่จักสิถือได้8ตัวบ่อาจจะถือ2 3ตัวไปซั่น
ถ้าตัวใหญ่ก็จะเป็น60 80
นี่เด้ แต่ว่าของเจ้าของใช้ได้เท่าไหร่ล่ะเพราะว่า8ลูก20 100ก็ได้จักลูก
เอ มัน
คน
ว่าเพิ่นเนี่ย
แล้วจ้า
ตั้งแต่หมดบ่ ดูกันว่าจะได้กี่ตัว
หอมอีหยังวะหอมปลาแดกข้าง
ขนมจีนหรือเปล่า
อุ้ยโดนตัวเดิมแต่ยังไม่ได้
45ตัวแรกได้บ่จ้านี่
ยิง15ตัวจะได้แถวหลัง
อีก 15ตัวยังใช้ได้แถวหลัง
อ๋อ
ค่ะตอนนี้มันจะได้เป็นอันนี้อันนึงแล้วก็อันนี้อันนึง
อ๋ออีก15ตัวเอาไหม
<laughs> ตุ๊กตา
20 บาทได้เท่าไหร่ครับ
ได้8 ลูก
เอาได้8 ลูก เท่าไหร่จังสิได้15
ค่ะ
30
50 บ่
ค่ะ 40 บาท
50 บาท
40 บาทได้16 ลูก 50 บาทได้25 ลูก
มีบ่เงิน
ไม่มี หรือเปล่า อ๋อมีอยู่ 50 บาทก็ได้ครับ
แม่ค้าก็แถมให้แหน่
เพิ่นมีเหรียญ10นะ
บ่แถมนะบ่ฮอด15ก็น่าจะให้แล้วล่ะเนี่ยข้างหลังเนี่ย <laughs> ไม่มีหรอวะ กินหอมปลาแดกข้างหลัง
60 บาท
ข้าวข้าวปุ้น
มีไหมมีเหรียญ10
มี เหรียญ10อยู่
15อีก15ตัวบ่ครับ อีก15ตัวไปทางที่ดีกว่า
น้อยๆที่มันจะ
ผมก็น้อยเนาะ
เออแต่ผู้ลังคนเขายิงเขาเยอะเขาไปจนสิสุดตอนนั้นยังบ่ถือ
อืม หนูเขากินของเพื่อนเลยเนี่ย
กินรถเขากำลังมัน
มันอารมณ์ เรื่องไงเบอร์150เป็นเธอตุ๊กตาข้างหลัง เพราะว่าเสื้อแรกมันซื้อ100ไหม ตัวนี้มัน50 บาท ยิ่งมวนที่ซื้อยังวะ
ยังสิได้โตทั้งหลัง
อืม
เออ ยิ่งสะสมไปเรื่อยๆเตี้ย
อืม
ยังบอกแม่เก็บลูกดอกออกขึ้นมา นี่ตกมาอีกแล้วบ่แวบบัดนี้
เนี่ย
ขนหมาใหญ่ ใช่ไหม
นิสัยบ่เห็น
เนี่ยหิบออกให้ได้เนี่ย
ไม่บ่เห็น
อ้าว ดูเพิ่นยิบขนหมาออกให้ดู
นิสัย
เห็นไหมเป่าแบบวิวแหวงแหวงเนี่ย
ตาดีแต่ โอ้
นี่เอาละ เพิ่นเอาลูกอะไรเนี่ยหัน ไปปืนเห็นไหม
บ่ฮอนเขาเจ้าก็ให้ดอกครัว
หืม
บ่ฮอนเขาเจ้าก็ให้ดอก
บ่หันนะลูก
หอมกินปลาแดกเนาะ ได้กินบ่
บ่
ดอกซาว
โอ้ ขอบนะ โอ้ กับปินซื่อๆเนาะ ตูมันก็สิหนักเลยเนาะ
เพิ่นฮอดตก15ลูกไป
จากลืมนับ
หอมกินผักปลาแดก
คือบ่เห็นตำอหยังสัตว์ กลายไปหา
จังว่ามันกินปลาแดกจากไส
บ่เห็นตำหยังเลยแหละ
ว้าว
ส่งบักลำดวนสีเหลืองสีส้มสีข้างหลังสีเขียว เสื้อหนาหัน
โอ้
แล้วก็อันนี้ยืนไล่ๆเด้อ ไอ้สุดเอียงเขาเอิ้นสุดเอียง โอ้ยพากันมักเลยคัดเอาบุญ
อืม
คือจังพ่อเล็กจ้างบ่กล้าใส่
เออใส่บ้าๆบัวๆจังซั่นติ ตุดาบใส่แล้วตุดาบ
อืม ตุดาบตุลี ลำดวน
ตุดี
ตุหลี
โอ้ตุหลี
ไม่เลยก็กล้าก็เฮ็ด
อืม ใส่แต่แบบเท่ๆนั่นแหละพวกนั้น
คือ นับไปนะครับ เป็นว่าสิฮอดบ่50 บาทได้จักลูกไหม20 ตัว หาดอยู่20 ตัว อันนี้ได้20 ตัวครับ เลือกเอาเพิ่น ด้านหลังเลือกเอาเลย
<laughs>
เดี๋ยวจะเอาอาหารเหมือนเดิม
เอา
<laughs> เอาเป็ดไหมเป็ด
เออเอา
เอา อะไรดีนะ
หรือว่าจะเอาปลาวาฬน้อยโอ้อุงอุงน้อย
แชร์
หรือจะเอาอะไรดีนะ
อืม
เอา
เอาเป็ดละ
เอาเป็ดก็ได้จ้า เห็นไหมอุงอุงน้อยเห็นไหม
ผู้ละเก่งว่าซั่น
เออคืออุ้มเนี่ย
มันอุงอุงไม่รู้จักอุงอุง ว้าว
สะสมตุ๊กตา
<laughs>
งอนไปให้ที่แลนยิงแขวใจเลย มันเป็นความสุขเล็ก
จริง <laughs>
ไปใส่ละเฮา
เมื่อ
เมื่อบ่
เบิดแล้วได้
พี่บ่แม่นเก่ากินกับปลาแดกพี่บ่
จาก
ๆจักที่ส่งที่ เป็น